สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับวันนี้ก็อยู่หน้างานหลวงเหมือนเดิมครับนี่ มุมนี้ดินจะหมดแล้วครับนี่ ก็จะได้สูบน้ำครับนี่ ดินมุมนี้จะหมดแล้วครับนี่ ตะเพียวยังไม่มาครับ ตักคันเดียวก่อนครับนี่ โอ้เปลี่ยนคาดมาใหม่แรงครับนี่ เหมือนจะหมดแรงแต่ว่าก็ไม่หมดครับนี่ไปได้เฉยเลยครับ เดี๋ยวดูรถเซเว่นครับจะขึ้นได้ไหม ดูการทำงานครับนี่ของรถแมคโคร ถึงจะเก่าแต่ว่าก็ยังเก่าอยู่ครับนี่ ตักได้หมดวันเหมือนกันครับนี่ เดี๋ยววิ่งอีกสักหน่อยนึงก็ แมคโครตักโยนดินขึ้นมาใส่มุมแล้วครับนี่ ตัดมุมไปเลย แล้วก็จะเปิดน้ำลงมาครับ เราเปิดน้ำตรงนี้ลงมาครับเพราะว่าสูบไม่แห้งสักทีครับนี่ ดินก็ไม่เยอะครับมันมีเป็นมุมเป็นมุมครับ ตรงนี้รอยเขาขุดไว้ครับนี่ เดี๋ยวให้ดูครับแป๊บหนึ่ง เอาอีกตักหนึ่งเตี๋ย ดูครับนี่ เขามาลอยเขามาขุดไว้แล้วครับนี่ดินมันเลยเป็นคู่กันน้ำมาอยู่ครับนี่มันได้สูบไปทางไหนมาทางไหนดอกจอกระไรครับนี่ ทางเริ่มง่ายแล้วก็เริ่มจะใส่ปริมาณมากกว่าเดิมนิดนึงครับ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยแล้วครับถ้ามันวิ่งได้ ครับไม่มีโหลดเลยครับนี่รถ ถึงเก่าก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ระบาดมากครับนี่แถวบ้านเนาะ พวกเราก็ป้องกัน กันอยู่ครับนี่ ไม่พยายามจับกันเป็นกลุ่มครับนี่ ขึ้นได้สบายครับ มา ขึ้นแบบสบายๆเลยครับเนี่ย ดูการตักไฟดำครับเนี่ย ทีมงานแล้วก็ทีมงาน ไม่ใหญ่ครับทีมงานเล็กๆรับทุกงานครับ งานชาวบ้านก็รับงานหลวงก็รับครับ ทำทางลูกรัง ลูกรังแดงแล้วก็มีจำหน่ายครับ เม็ดสวยๆเลยครับเนี่ย เสร็จนี้ก็จะไปลงอีกบ่อหนึ่งครับอยู่ลงประดุกครับเนี่ย งานหลวงเหมือนกัน ตัวนั้นเอาดินออกขายได้ครับแต่ว่าเป็นขุดสระใหม่เลยครับ ระวังเสาครับเสามันสูงเกินครับคันนี้ อ๋อ ตัวนี้115ครับนี่ ยกมือลิโพครับขอลิโพหนึ่งขวด ฮะขอลิโพเตี๋ย ขอลิโพเตี๋ย
ได้
สู้ตายเตี๋ย <laughs> นึกว่าได้เจ้าลิโพวะ เอา ตอนนี้มีโลครับนี่แต่ว่าเป็นโลรถจิ๊บครับรถเล็กเนาะ เดี๋ยวผมจะขอปิดท้ายด้วยคันนี้เลยครับนี่ให้ดูการขึ้นบ่อของเขาครับนี่ ใหญ่เสียหนาเดี๋ยวจับตาดูครับคันนี้นี่ เจ้าคุณปู่KS ได้ดูหลายรอบแล้วครับ <laughs> คันนี้มาใหม่ครับเนี่ย เสียตูดไหม ถ้าคันนี้ขึ้นได้ล็อกขาวน่ะอายเด้ ล็อกคันขาวน่ะ ล็อกเกียร์ คลิปนี้ให้ดูกันแบบยาวๆเลยครับเนี่ย คันนี้แหละ คันนี้แหละ
ไปแล้ว ไปแล้ว กลับแล้วอะ
ไปกลับรถ โอ้ ขึ้นได้เว้ย โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ